วันนี้เราจะไปเที่ยวภูเรือกันนะครับ
อ๋อไปเที่ยวเรือเหรอ
ตามมาเลยครับ
ทำไมถึงไปวะ
ขับรถเล่นครับ ที่จริงวันนี้วันจันทร์ทุกคนเรียน
แล้ว เราจะไปด้วยรถอะไรครับ
จะไปด้วยรถมอเตอร์ไซค์เวป้า150
แชมป์ โอ้โหป้า150นี่เป็นรถใครครับผม
รถผมเอง
แล้วก็ M Slash สุดแรงนะครับ กับบ๊อบบี้นะครับ โอเค
เจอกันครับ
ครับตอนนี้ก็มาถึงตรงไหนแล้วนะ
ตอนนี้อยู่บ้านเซี่ยวเหนือครับ
ถึงบ้านเซี่ยวเหนือแล้วนะครับพอดีว่าซิปแตกครับ
ซิปแตก
<laughs> เสื้อซิปแตก เดี๋ยวจะถ่าย ถนนให้ดูนะครับว่า เป็นยังไง
คือสี
โอเคครับหลังจากที่ ทำซิปเสื้อเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางต่อนะครับ สถานที่แรกที่จะไป
อันนี้ส่งงานอาจารย์นำทราบอ่ะ
สถานที่แรกที่จะไปไหนนะ
ไปวัดห้วยลาด
ไปวัดห้วยลาดนะครับ เป็นวัดที่สวยมากโอเคเราจะตัดไปจนถึงวัดห้วยลาดเลยนะครับ
อยู่ที่ป่าช้านะฮะ ดูนะ
เขาเขียนว่าจุดชมวิว
อะไรครับ
โอ้โหจุดชมวิวดูจุดชมวิวครับ
มีมาประกอบด้วย
นี่ก็จะเป็นวิวของ ภูเรือนะครับ ทางผ่านนะครับเป็นจุดชมวิวที่เขาทำไว้ให้มาชมวิว <laughs> ตอนนี้ก็ดูเหมือนป่าช้าเลยนะครับดูมีหมาด้วย
วันนี้มากัน3คนครับ บางอ้วนไปเรียนครับ
เอาไปเบิ่งของชมวิวนะครับ
ตามมาเลยครับ
โอ้ ตก กล้องจะสั่นนิดนึงครับ โหหมองชมวิวบานปราสาทว่ะ
ไปถ่ายวัดห้วยลาดนะตรงที่เป็นลานกว้างแล้วมันเห็นพระวัดพอดีเราก็นั่งอยู่รถถ่ายนี่
ไกลไหมวัด
ไม่ไกล
โอ้
เลยอันนั้นไปจุดชมวิวแมง
ตามไปนี่มัน
เอาละครับแล้วสำหรับ อัน แล้วสำหรับสถานที่ชมวิวนะครับ ผมก็ว่ามันก็เหมือนป่าช้านะ เดี๋ยวเราจะไปที่วัดห้วยลาดกันเลยนะครับ โอเค ไปกันเลย เอาโอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงวัดห้วยลาดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่แชมป์
เราจะไปต่อที่เพชรบูรณ์นะครับวันนี้
โอ้จะไปไกลแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดห้วยลาดนะครับ เป็นวัดที่สวยสวยอีกวัดหนึ่งนะครับ ของอำเภอภูเรือ นี่ก็เป็นวัดห้วยลาดครับ ตอนนี้คนเยอะมากโอ้ดู บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับ ก็มีเจ้าแม่กวนอิมด้วย โอ้โหดูรอบๆครับ สวยงามมากนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งถึงนะครับ เดี๋ยวพักรถสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ เดี๋ยวนำโดยพี่แชมป์เลยกับพี่บ๊อบ อันนี้ก็เป็นเพื่อนนะครับ <coughs> เป็นไงครับพี่แชมป์เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
โอ้โหโคตรสนุกใช่ไหมหนีเมียมาเที่ยวฮะ
เออสุดยอด
เดี๋ยวขอพักรถแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวถ่ายเข้าไปข้างในให้ดูนะครับ โอเค โอเค ตอนนี้ก็พักรถเรียบร้อยถ่ายรูป เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปเข้าห้องน้ำต่อเลย <coughs> มากับพี่บ๊อบนะครับ ไปเข้าห้องน้ำ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้าห้องน้ำเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะพาเข้าไปชม ด้านในของวัดห้วยลาดนะครับ โอเค ฝนก็จะลินๆแล้วนะครับ <laughs> สวยมาก เป็นไงบ้างครับพี่บ๊อบ
หิวข้าว
หิวข้าว <laughs> มาวันที่เสือหิวข้าวอีกครับ โอ้พูดไม่พอครับ ตบปากตัวเองหนึ่งทีครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น ยักษ์นะครับ ท่านมีชื่ออยู่นะครับ ว่าชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นพญานาค โอเคครับ ตอนนี้ก็ มาถึงด้านหน้านะครับ เป็นประตู โอ้โห สวยมากนะครับ แต่พูดดังไม่ได้นะครับ เราต้องสำรวม พี่แชมป์กับพี่บ๊อบไปถึงหน้าวัดแล้วนะ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นภายในศาลานะครับ จะมีพระพุทธองค์ใหญ่มากนะครับ อันนี้ดูบรรยากาศนะครับเงียบมากนะครับ ผมก็ไม่กล้าพูดดังนะ นะ ไปไหว้พระ เราต้องไปไหว้พระก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ ไปตามพี่บ๊อบไปเลย โอ้กล้องสั่นมากนะ
เป็นสไลเดอร์สไลด์ลงน้ำพอดี
<laughs> ลองไหมลองไหมแค่หำแตกพอดี
ลงน้ำพอดีที่เนี่ย
มึงเบิ่งบ้านเขาเจ้าหัวอยู่ข้างเขาหัว
แต่
มึงว่าซิวบอนะนี่
โอ้บรรยากาศโคตรดีอะ
อยาก ได้ที่ อยู่ข้างเขา
ซื้อเลย
ครับ
ปลา ปลาโถ
ปลาคอ
ปลาดินปลาคอกับมี
คุณกูหมายถึงปลาคอ
นี่หูป่าล่ะ นี่เนี่ยป่าสลามอะไรอย่างเดียว
ปลาฉลามหมดเดี๋ยวจะมาปล่อยวะ
นะครับ และหลังจากที่เที่ยววัดห้วยลาดเสร็จนะครับเราจะไปต่ออีกวัดหนึ่งนะครับไม่รู้ชื่อวัดอะไร ตามไปดูกันเลยครับ
อะไรไปกินข้าวก่อนไหม
กินข้าวก่อนครับหิวมาก
มาดูปลาก่อนครับ <laughs> ผมอยากดูปลาครับ
บ๊อบไปดูแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูอีกวัดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อวัดอะไร <laughs> เหมือนเคยขับรถผ่านมานิดนึง อันนี้ก็เป็นจระเข้นะครับ ที่พี่บ๊อบ หลังจากที่พี่บ๊อบเห็นปลาแล้วก็จะรู้สึกอยากให้เหงี่ยปลานะครับ <laughs> เดี๋ยว อาหารปลาก็จะเป็นตู้บริจาคครับถุงละ10 บาทนะครับแล้วแต่ศรัทธานะครับจะอยากเท่าไหร่ก็ได้นะครับ
เลยภูเรือเขาบอกเลยภูเรือไปอีก
กสิบเลยผู้เรือไปนี่ดิ มึงเคยเห็นไปนี่วัด
เฮ้ยไอ้บอกมีเนี่ยนะทุกคน
โอ้โหดูปลาครับทุกคน
ปลาดุก
โอ้โห
นกเอาไปใส่หนวดเอามือไปใส่หนวดมันเนี่ย
ว้าย
กูวางแพอยู่3 มืออะ
โอ้โหคนเลี้ยงปลาครับพี่บ๊อบใจบุญมากครับ ดูปลาเถอะครับ
ปลาอยู่คูปองดิ
เอ้ยโอ้ปลาคาร์ฟไง
เขาไปส่ง นก
ฮะโอ้โห
โอ้
มันจะขึ้นมากินพี่บ๊อบเลยนะครับ
ตอนพันกูเฮ้ยเอาแบบกูพักว่าตกลงไปว่าเป็นแต่คลิปดังดิ
โอ้ความขึ้นมาได้ฮะ
เขาคือแค่
โอ้โหดูครับทุกคน
นี่ว่าป่าดำๆป่ายังวะ
เออ ปลามังกร เดี๋ยวบ๊อบบี้ใจบุญมากนะครับ โอ้
ไปมองเขาด้วย
ดู เมื่อขึ้นมากินบนฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆนะครับ โอ้โห
จะมือลงไปนะครับ
โคตรใกล้อ่ะโอ้ย
อันนี้ก็จะไปใกล้เหมือนกันนะฮะ
เราจะเดินทาง ไปต่อที่อีกหนึ่งวัดนะครับซึ่งยังไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อวัดอะไรแต่เราจะไปกินข้าวก่อนนะครับ
ไปเลยครับ
โอเค
Let's go
ไปกันเลย
ตอนนี้อยู่ที่วัดสมเด็จแล้วนะครับ
พูดดีๆหน่อยครับ
วัดสมเด็จเมืองมิ่ง
ส
ใช่ไหม
มเด็จภูเรือ
เอา
เออบอกว่าวัดสมเด็จภูเรือ
วัดสมเด็จภูเรือ
วัดสมเด็จตอนนี้อยู่ที่วัดสมเด็จภูเรือแล้วนะครับ
โหดูบรรยากาศ
ตอนนี้อยู่ในการก่อสร้างนะครับยังไม่เปิดน่าจะเป็นปีหน้า
โอ้โหดูนี่ก็ เป็นถ้ำนะครับ
ยังไม่ได้ถอดกุญแจรถนะครับ
ภายในวัดโอ้โหดู วัดอยู่บนยอดเขานะครับ ภายในวัดก็จะเป็นไม้หมดเลย ที่สังเกตนะครับ เมื่อกี้ขับรถขึ้นมานะครับรถเสียงดัง มองไปเห็นป้ายดับรถแทบไม่ทัน อันนี้ก็จะเป็นถ้ำนะครับกำลังสร้างนะครับเราจะไปดูสักนิดนึงว่าเป็นยังไง โอ้โห เป็นถ้ำเข้าไปนะครับ <coughs> ภายในศาลาตัวศาลาตัวโบกตัวอะไรก็เป็นไม้นะครับ อ่ะเดินตามพี่บ๊อบไปเลย
สวยสวยสวย
โอ้วัด
ไม่นี่แห้งกว่าปูนอีกกันวะเนี่ย
แพงกว่าเนาะ <coughs> เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระก่อนนะครับ ไม่กูชิ สวยมาก โอ้โห เป็นไม้หมดเลยนะครับ แต่ละอันก็จะ มีการแกะสลัก สวยงามมาก ตรงนั้นก็จะเป็นภูเขาโอ้โหสวย ทุกคนดูสิ เหมือนหินหยกใช่ไหม <coughs> นี่ก็เป็นรอบๆนะครับ มัน โห โคตรสวยเลยครับทุกคนดู เป็นวัดตั้งอยู่บนยอดภูเขานะครับ
เราอยู่ที่ถ้ำนะครับ เราติดถ้ำนะ
โอ้โหดังยัง
เรา ตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่ครับติดถ้ำครับ
ใช่ครับ ติดถ้ำอยู่บ้านใช่ไหม
ติดถ้ำครับ
โอ้โห
อันนี้ก็จะฝั่งก่อสร้างนะครับทุกคน
โอ้นี่เราลงมาในถ้ำนะครับ
ให้นานลงกว่า
สวยมาก
โอ้โห ยังลงไปเรายังขึ้นมาปะ
โอ้โห
เฮ้ยอย่าขี่รถลงมา โอ้โหตรงนี้เป็นทางขึ้นนะครับดูทางขึ้นโคตรสวย ตอนผมขึ้นผมขี่รถขึ้นนะครับ จะเป็นประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ ตามทางขึ้น อันนี้ก็จะเป็น เขียนบรรยายไว้ให้อ่านนะครับ เอาลงมาดิ เป็น ตอนต่างๆของประวัติของพระพุทธเจ้านะครับทางขึ้น ดูทางขึ้นนะครับสวยมาก จะเป็น เหมือนอุโมงค์นะครับโอ้โหดูโคตรไกล แต่ผมขี่รถมานะครับ เลยไม่ได้เห็นตอนนี้เลยไม่ได้เห็นตอนขึ้นมา
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เสร็จภารกิจ
เที่ยว
one day trip ของพวกเรานะครับ
<laughs> อะไรที่อะไร
เสร็จเรียบร้อย นี่แหละครับบัตรภูเรือ
เอาฝากช่องเลยครับ
ฝากช่อง NOP NT ด้วยนะครับทุกคน
TN ครับ TN
OTN ครับ
<laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ
กลับบ้านครับ
ผมก็จะเดินทางกลับบ้าน แล้วโอเคเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดี